สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบที่เคารพรักครับ กับอีกหนึ่งผลงานเพลงของทางค่ายจอนนี่มิวสิกนะฮะ ซึ่งทำให้กับน้องชายทั้งสองก็คือ CJ TK เชนจังแทนกกกล้วยนะครับ CJ TK อยากเกิดเป็นเจ้าชายครับ เร็วๆนี้นะฮะได้ฟังกันแน่นอนนะฮะ มาดูเบื้องหลังการทำงานครับ ทีมงาน 311R สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับ ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อบนพี่
ฮะ
บน
บน
พัดครับ
พัด
แก๊งครับ
แก๊งนะฮะทีมงาน 311R มาถึงผมเตรียมอาหารไว้รอรับนะครับ มาถึงเดินทางจากกรุงเทพออกมาเมื่อเช้ากี่โมงแก๊ง
น่าจะประมาณ เที่ยงเที่ยงครับ
เที่ยงมาถึงตอน4 ทุ่มไม่ทานข้าวเลยฮะ บอกว่าพี่จอนนี่ผมขอถ่าย sync ก่อน ถ่าย sync นักร้องก่อนอยาก ทำงานอารมณ์ไฟอารมณ์อะไรภาษางาน production ของเขาฮะ ดูฮะอุปกรณ์ทีมงานตอนนี้กำลังจัดเต็มเลยฮะ หลายๆงานที่แก๊งเคยทำงานนะฮะโปรโมทหน่อยน้อง
ครับผม
เคยทำงานให้กับนักร้องศิลปินท่านใดในแนวฮิปฮอปแรปเมืองไทยบ้าง
มีพี่ฟิกแล้วก็ยังกูครับหลักๆแล้วก็วันมิวครับ
ฟิก โอ้วันมิวด้วยนะฮะ
หลักๆประมาณทีมพวกนี้ครับ
อ๋อก็เข้าไปดูงานของเขาได้ทาง YouTube นะครับนี่
ฝากติดตามด้วยครับ 311R ครับ
ติดตามเลยนะฮะ 311R Production นะครับนี่ครับทีมงานเตรียมอุปกรณ์เตรียมเลนเตรียมกล้องเตรียมไฟมาเลยนะฮะส่วนนักร้องและศิลปินเราไม่รู้ไปไหนนะครับ <laughs> โอ้โหนะฮะวันนี้ทีมงานน้องๆจัดเต็ม ก็รอติดตามนะครับ งานคุณภาพค่ายคุณภาพ คนคุณภาพน้อยๆเล็กๆครับไม่ได้คุณภาพยิ่งใหญ่ แต่สิ่งสำคัญก็คือ ผมต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเพลงน้องๆเริ่มตั้งแต่แสดงอาการเสียเอาใจได้ใส่มาเจ็บลืนความฟ้าคืองานคุณภาพทั้งนั้น และก็ผลงานชิ้นต่อไปก็คืออยากเกิดเป็นเจ้าชายผมก็อยากจะผลิตงานคุณภาพเพื่อให้ FC ผมได้เสพงานคุณภาพ แนวเพลงต่อจากนี้ไปของทางค่ายก็เป็นของ CJTK เชนจังแทนกกกล้วยรับผิดชอบก็เป็นงานแนวสไตล์แรป เขาเรียกเพลงอะไรวะแรปบ่หรือ ให้น้องเขาเรียกเพลงฮิปฮอปไหมเพลงของพี่ ฮิปฮอปนะฮะฮิปฮอปอีสานนะครับอยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า นะ ส่วนนี้นักร้องครับ นักร้องนะครับ นี่ครับ TK นะฮะแทนกกกล้วยส่วนนี้นะครับ CJ เขาคือฮิปฮอประดับโลก โลกไหนครับมู เสือบ้า โลกส่วนตัวสูง นะฮะมาดูการทำงานเดี๋ยวจริงๆแล้วแทนกับเชนนะครับช่วยงานผมทางด้านงาน production มาตลอดนะครับเขาจะอยู่เบื้องหลังของทุกๆเพลงไม่ว่าจะเป็นแสดงอาการสีแหวใจได้ใสมาเจ็บลืนคว่ำฟ้านะครับฝากด้วยนะครับลืนความฟ้าตอนนี้ทะยานสู่2
อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า
ล้านวิว นะครับทะยาน เพลงภายใน10 วันงานคุณภาพจากอาจารย์พีทนะครับนะฮะหลายๆผลงานเพลงนะฮะ ปกติแทนกับเชนเขาจะอยู่ในงานเบื้องหลัง ช่วยงานผมทุกเพลงมาโดยตลอดวันนี้เขาจะมาอยู่เบื้องหน้าแล้วมันเคยบอกผมว่าสิมาเป็นมามาดเท่ๆมาเป็นนักร้องมาดิกูจัดให้ไอ้จัดให้มึงแล้ว
นั่งซื้อได้ครับบาดนี้
นั่งซื้อเลยเนาะเป็นว่าที่นี่บ่ได้ยกกองยกไฟเลยเนาะ
แม่นครับ บ่ครับบ่ได้ยกเลยครับนั่งเท่ๆแล้วครับแล้ว
นั่งเท่ๆแล้ว
ถ้าเบิ่งอย่างเดียว
ผมถามเรื่องอย่างเดียว
สองรอบ
ไอ้จัดให้น้องละ
ครับขอบคุณครับ
น้องนุ่งนะครับยืนเคียงข้างเวลาที่ตอนในยามที่พี่อ่อนแอวันนี้พี่แข็งแกร่งขึ้น พี่มีศักยภาพมากขึ้นนะครับ พี่ก็พร้อมผลิตงานที่คุณภาพให้กับน้อง คำว่าพี่ชายนะครับไม่ทิ้งน้องนุ่งนะฮะน้องนุ่งอยู่น้ำนะครับเฮากับหักแพงกันนะครับยอดวิวผมไม่ได้หวัง ผมขอแค่ 10,000 วิวผมก็ดีใจแต่ถ้า1วัน1ล้านวิวมัน2คนจะได้ทิปคนละ 10,000 บาทนะครับ <laughs> โอ้อุปกรณ์แทนแบบนี้เราต้องซื้อมาไหมนี่อะ ซื้อไหมมึงนี่พวกผานกูอย่างเดียวเนี่ยเพลงจริงๆเพลงมันทั้งสองนี่ก็ผานชิบหายเลยนะครับ
พี่ต้องซื้อ
ทีแรกพี่ว่าพี่จะเป็นคนถ่ายให้มึงเองกับสาธิตว่าจะให้สาธิตกับผมเป็น production เองอุปกรณ์ผมก็มีพร้อมหมดนะครับ แต่มันบอกว่าบอไปเสร็จผมยังได้ 311R พี่จอนนี่จัดให้ แกงใช่ไหมพี่ว่าพี่จะถ่ายให้มันเองมันปฏิเสธงานพี่อ่ะดูดิ ไฟกูก็มีไอ้โต้งขาล็อกไงเป็นไฟใส่ไฟใต้กบไง
ไฟหนาไฟเหรอ
โอ้นะฮะนี่ครับดูความเป็นมืออาชีพของทีมงานคุณภาพระดับประเทศนะครับ 311R งานอารมณ์งานแสงงานสีงานภาพนะฮะ วันนี้นะครับ อย่างน้อยๆผมก็ได้เห็นการทำงานของน้องๆได้ความรู้นะครับที่น้องๆเขา มาร่วมงานด้วยกับอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับอยากเกิดเป็นเจ้าชายว่าสัน
ศิลป เฮ้ย เฮ้ย
เพลงนี้ครับนางเอก MV เฮ้ยแท่นนี่ซื้อแบบนี้นะแท่น
ครับ
จอนี่เขาก็มีอยู่นี่ว่าแต่มันพังมันว่าของมึงมึงเห็นของกูพังมันเนาะ
บอครับเขาถ่ายตากฝนเนี่ยมันนะ
ติดระบอกเครื่องห้อง
บ่ติดนะครับ
บ่ติดแล้ว
ครับ
มันตายไปพร้อมกับใจ
<laughs> สืบไหมนะครับ
นะฮะก็โอ้โห
นี่ครับพามาเบิ่งครับว่าเขาจะอยู่กันจังไดศิลปินนะครับ
โอ้โห
จะไม่อยากถ่ายเนาะเอ้า
นี่ครับเขาก็สิอยู่กันจังซี่เด้อครับบาดนี้
ไม่
รอเขาคิวนะครับ
เราเขาคิ้วเลยดิ
<laughs>
เราก็เยี่ยวแล้ว มืออาชีพครับมาถึงเขาไม่พักเลยนะฮะเขาลุยเลยข้าวก็ไม่ทานเตรียมอาหารไว้รอแล้วนะครับอาหารสั่งชาบูมาให้ทานด้วยเพลงนี้ก็นางเอกก็เป็นน้องไข่เน่านะฮะ ก็จริงๆแล้วติดต่องานไว้ทั้งน้องไข่เน่าและน้องออยลอยจูบนะฮะแต่บังเอิญด้วยออยลอยจูบติดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เหลือแต่น้องไข่เน่านะครับ ปกติงานพวกเรามันจะส่วนใหญ่ใช้งานแสงส่วนใหญ่นะ ใช่ไหม พอพี่ดู reference งานต่างๆมันจะเป็นแสง แสงสีสวยภาพสวยอ่ะ แต่เชื่อ นะฮะก็นี่แหละครับค่ายเล็กๆครับแต่ก็อยากจะสร้างงานคุณภาพให้กับ FC ที่ติดตามผมให้กำลังใจผมนะฮะผมก็เป็นเพียงค่ายเล็กๆของภาคอีสาน แต่งานต่อจากนี้ไปทุกๆงานผมก็อยากจะผลิตออกมาให้หลายๆคน FC ผมหลายท่านได้ติดตามงาน ดีๆนะลืมแนะนำครับอาจารย์นักดนตรีครับสวัสดีครับนี่คืออาจารย์ไมค์ผู้ทำดนตรีอยากเกิดเป็นเจ้าชายนะครับนี่เลยนะฮะอาจารย์ไมค์นะฮะไมค์มินประจำทางค่ายจอห์นนี่มิวสิกนะครับท่านใดอยากติดต่องานทำงานดนตรีติดต่อผ่านมาได้นะครับ ทางค่ายจอห์นนี่มิวสิกนะฮะรอติดตามผลงานเพลงนี้นะฮะดนตรีสนุกๆนะฮะเพลงเพราะๆนะครับ
คือ เขาคือจากของคนมาใช่ไหม
แล้วหลัง
เรา
แส
เนี่ยผู้กำกับนะครับเสื้อน้ำเงินนี่ครับผู้กำกับแก๊งนะฮะ ผู้กำกับ นี่คือเบื้องหลังแค่หนึ่งซีนหนึ่งเทคแค่นั้นนะฮะ เอาไปอยู่ใน MV ไม่กี่วินาทีแต่การทำงานเขาก็ต้องใช้เวลานะฮะก็รอติดตามครับตัวเต็มนะครับรอติดตามนะครับ ว่า ผลงานเพลงนี้จะออกมาในรูปแบบไหนแต่ในใจของผมความตั้งใจไว้ นะครับก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับอยากทำมาให้ดีที่สุดนะครับเพื่อฉีกอีกแนวทางของแนวฮิปฮอปของอีสานนะครับทั้งงานภาพงานเพลงนะครับงานดนตรีนะฮะ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านได้เห็นอีกหนึ่งมุมของอีกหนึ่งค่ายนะครับซึ่งเป็นค่ายเล็กๆนะครับ ที่อยากจะให้หลายๆคนได้ ติดตามผลงานนะครับ
คือเป็นที่เรา
ก็มารอดูนะครับว่าเพลงนี้จะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ ก็ มอบให้ทางผู้กำกับแก๊งเขาจัดไปนะฮะ
ศิลปินหมด ศิลปิน
ศิลปิน ศิลปิน
บ่แม่น
ครับเพื่อ นะฮะก็เดี๋ยวรอให้ทางทีมงาน 311R ดำเนินการงานกันต่อนะครับ เหนือสิ่งอื่นใด ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่รับชมคลิปผม เหนือสิ่งอื่นใดผมขอให้ทุกท่านที่ติดตามผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ฝากติดตามผลงานของน้องชายผมทั้งสองมึงมาเข้ากล้องกับกูหน่อยดิ นะครับ CJ TK เชนจังแทนกกกล้วย ยืนเคียงข้างผมมาตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับเริ่มตั้งแต่ตั้งค่ายจนมาวันนี้เขามายืนเคียงข้างอยู่เบื้องหลังการทำงานของผมมาตลอด วันนี้ในฐานะพี่ชายเอาเขามาอยู่เบื้องหน้าเมื่อ2 ปีแล้วก็ทำเพลงให้เขาเกือบคีบนะครับมาวันนี้ก็ทำเพลงให้เขา บอกกับเขาไว้ว่า2 ปีพี่ทำให้1เพลง <laughs> 2 ปีต่อเพลง มาลุ้นกันครับว่าเพลงนี้จะถึง1 ล้านวิวหรือไม่นะครับว่าจะถึง1 ล้านวิวหรือไม่
รุ่นได้ไอ้
นะ
รุ่นเหลืองหรือเขียวก่อนนะ
ลุ้นเหลืองหรือเขียวก่อน <laughs> ลุ้นไม่ต้องถึงลุ้นวิวเนาะลุ้นว่าปล่อยไปจะเหลืองหรือเขียววะเนาะ อะไรฮะ <laughs> ครับก็อยากเกิดเป็นเจ้าชายครับเร็วๆนี้ทางค่ายจอนนี่มิวสิคครับกับอีกหนึ่งมุมของทางค่ายเพลงเล็กๆของทางภาคอีสานครับที่อยากจะผลิตงานฮิปฮอปเพลงแนวอีสานออกมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเป็นกำลังใจให้น้องชายผมทั้งสองนะครับ CJ และ TK นะครับเชนจังแทนกกล้วยครับอยากเกิดเป็นเจ้าชายครับฝากดันถ้า1 ล้านวิวน้องสองคนจะได้กำลังใจจากผมนะครับแต่ถ้าไม่ถึงล้านวิว2 ปีอีกเทือบอีกเพลงหนึ่งเนอะ
ฝากกันด้วยครับ
นะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับลาไปก่อนครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับรวยๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ครับ